หลังจากที่เรารีวิวความสามารถของเจ้าเอเลี่ยนหรือ Xenomorph ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะถึงคิวของผู้รอดชีวิตคนใหม่ ที่มีชื่อว่า Ellen Ripley โดยเธอนั้นจะเป็นจ่าเรือประจำการบนยานนอสโตโมที่กำลังทำภารกิจสุดท้ายอยู่ ซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ประวัติภูมิหลังของเธอ สามารถกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง เพื่อดูได้เลย เพราะตัวเกม Dead by Daylight ได้มีการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราจะมาอธิบายความสามารถของ perk ประจำตัวของเธอทั้งสาม perk จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกันเลยครับ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ Ellen Ripley โดย perk ประจำตัวของเธออันแรกมีชื่อว่ากับดักเคมี ตามคำอธิบายเขาบอกว่าผู้รอดชีวิตที่ใช้ perk นี้จะต้องทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการเปิดใช้งาน perk กับดักเคมี หากซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟกับเพื่อนร่วมทีมจะต้องหารเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย เช่นเราซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟคนเดียวเราซ่อมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ perk ก็จะมีการปลดล็อกแต่ถ้าเกิดเราซ่อมแซมกับเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคน ต้องทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ perk กับดักเคมีถึงจะปลดล็อกการทำงาน มันก็จะคล้ายๆกับกับดักระเบิดของจิววาเลนไทน์ที่มีการเก็บเกจลักษณะนี้เช่นเดียวกัน การซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟไม่จำเป็นต้องทำการซ่อมแซมเครื่องใดเครื่องหนึ่ง เราสามารถซ่อมแซมเครื่องนี้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไปเก็บสะสมกับเครื่องอื่นๆให้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการปลดล็อก perk ก็ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้หลายคนเริ่มอยากรู้แล้วว่า perk กับดักเคมีจะทำอะไรได้บ้าง โดยตามคำอธิบายเขาบอกว่าผู้รอดชีวิตสามารถติดตั้งกับดักเคมีไว้ที่แผงไม้ที่ถูกพับเอาไว้ได้ ด้วยการกดปุ่ม F เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วกับดักเคมีจะทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หาก killer ทำลายแผงไม้ที่มีกับดักอยู่จะส่งผลให้การเคลื่อนที่ของ killer นั้นช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาที นอกจากนั้นเมื่อผู้รอดชีวิตวางกับดักเคมีเรียบร้อยแล้ว จะมีการแสดงออร่าแผงไม้แผงนั้นให้ผู้รอดชีวิตทุกคนเห็นว่ามีการติดตั้งกับดักเคมีเอาไว้ส่วนตัวผมมองว่าเป็น perk ที่ดูน่าสนใจสำหรับสายจุกหรือว่าสายป่วน วนๆไม้อยู่แอบติดตั้งกับดักเคมีเอาไว้ที่แผงไม้ killer จะไล่ก็ต้องเดินอ้อม หรือเลือกพังแผงไม้ก็จะติดกับดักที่ทำให้ตัว killer เดินช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาที อันนี้ก็ต้องวัดใจกันดูว่า killer จะยอมพังไม้หรือเปล่า ไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่สองที่มีชื่อว่าตีนเบา โดยตามคำอธิบายเขาบอกว่าหากผู้รอดชีวิตพก perk ตีนเบามา และไม่มีอาการบาดเจ็บ จะส่งผลให้การวิ่งหรือเดินไม่มีเสียงฝีเท้า ผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูและได้ฟังเพื่อนร่วมทีมของเราไม่ได้เอา perk ตีนเบามาเวลาเขาเดินหรือวิ่งจะมีเสียงฝีเท้าออกมา แต่ตัวของเราที่พก perk ตีนเบามา ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการเดินจะไม่มีเสียงใดๆออกมายกเว้นเสียงหอบและเหนื่อยเท่านั้น คราวนี้มันก็จะมีข้อกำหนดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดคนที่พก perk ตีนเบามากระทำการใดๆด้วยความเร่งรีบ perk ตีนเบาจะหยุดทำงานและติด cooldown เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที การกระทำที่เร่งรีบที่ผมพูดถึงก็หมายถึงการกระโดดข้ามแผงไม้ด้วยความเร็ว การกระโดดข้ามหน้าต่างด้วยความเร็ว การเข้าตู้ด้วยความเร็ว และการออกจากตู้ด้วยความเร็ว การกระทำพวกนี้จะส่งผลให้ perk ตีนเบาหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ และจะติด cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที ทำให้การวิ่งหรือการเดินมีเสียงฝีเท้าขึ้นมา แต่เมื่อใดก็ตามที่ cooldown หมด perk ทำงานตามปกติ เสียงวิ่งและเสียงเดินก็จะหายไปตามความสามารถของ perk อีกอย่างที่ทุกคนห้ามลืมนั่นก็คือ perk ตีนเบาจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวละครของเราไม่เจ็บ ถ้าบาดเจ็บ perk ตีนเบาของเราจะไม่ทำงานและการวิ่งการเดินก็จะมีเสียงฝีเท้าเกิดขึ้นตามปกตินั่นเอง แล้วไปดูกันต่อกับ perk ตัวสุดท้ายที่มีชื่อ perk ว่าดาวนำโชค ตามคำอธิบายเขาบอกว่า perk perk นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อตัวของเราที่พก perk ดาวนำโชคเข้าไปอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ โดยเมื่อออกจากตู้ล็อกเกอร์มาจะสามารถมองเห็นออร่าเครื่องปั่นไฟและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ตัวของเรามากที่สุด เป็นระยะเวลา สิบ วินาที และ perk perk นี้จะติด cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินาที จากนั้นก็จะสามารถใช้งานได้เรื่อยๆแต่ความสามารถของดาวนำโชคยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ หากตัวของเรามีอาการบาดเจ็บแล้วเข้าไปอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ จะทำให้รอยเลือดและเสียงร้องจากอาการบาดเจ็บหายไปเป็นระยะเวลา สิบ วินาที เมื่อครบ สิบ วินาทีแล้วเสียงร้องและรอยเลือดจะปรากฏเหมือนเดิม โดย perk ดาวนำโชคยังคงติด cooldown สามสิบ วินาทีเช่นเดิม ก่อนที่จะสามารถใช้งานครั้งต่อไปได้ ผมแอบคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดเราโดน killer ทำการไล่ล่าอยู่ จากนั้นกระโดดเข้าตู้ด้วยความเร็วเป็นการแจ้งเตือนไปที่ killer แล้วก็ออกจากตู้เพื่อไปซ่อนตัวอยู่ในจุดใกล้ๆ อาจจะทำให้ killer หลงทางก็เป็นไปได้ เพราะตัวของเราจะไม่มีเสียงร้องและรอยเลือดตามพื้นก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน และนี่คือความสามารถของ perk ประจำตัวของผู้รอดชีวิตคนใหม่อย่าง Ellen Ripley เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อน หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing.